สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่อง มีเรื่องแชร์ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เข้าสู่ อี พี ที่ สองร้อยหนึ่ง และ สองร้อยสอง กันแล้วนะฮะทุกคนตอนนี้เราก็ยังอยู่ในบททดสอบที่ เจ็ด กันนะฮะก็ต้องบอกว่าในฝั่งของตัวเหลินเสียเองเนี่ยก็ได้ผ่านบททดสอบนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนโอ้โหเป็นการต่อสู้ที่มันมากๆเลยนะฮะเหมือนเป็นการต่อสู้กับตัวเองในด้านมืดที่แบบตัวเองแบบคาดไม่ถึงนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าผ่านมาได้แบบหวุดหวิดพอสมควรเหมือนกันนะฮะทุกคนส่วนในฝั่งของถังซานนะฮะก็น่าจะทดสอบกันใน อี พี นี้แน่นอนทุกคนแล้วก็ไม่รู้บททดสอบที่เจ็ดในครั้งนี้นะฮะถังซานเองเนี่ยจะเจออุปสรรคอะไรหรือเปล่านะฮะเพราะต้องบอกว่าโจทย์ที่ได้รับมาเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเช่นกันนะฮะทุกคนเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะว่าบททดสอบที่เจ็ดของถังซานเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นซีนอะไรแบบยิ่งใหญ่อลังการกันอีกหรือเปล่านะครับยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันใน อี พี นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ โอ้ เปิดมาฝั่งนี้เลย ตีศูนย์เทพสมุทร
อากาศรอบๆร้อนขึ้นเรื่อยๆ อุณหภูมิแผดเผาพลังวิญญาณกำลังไหลออกจนหมด หรือว่านี่คืออานุภาพที่เกิดจากอาวุธเทพ
โอ้ โอ้โหนี่คือแบบแค่จับนะ สัมผัสถึงพลังขนาดนี้เลยเหรอ
เพื่อกลับดินแดนให้ได้ในเร็ววัน
โอ้โห
เพื่อต่อกรกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
อ่ะ
เพื่อคืนชีพเสียวอู
อันนี้เป็นตีศูนย์ว่ะ
หลงหลงยังช่วยหนุนพี่ได้ แต่ข้าทำอะไรไม่ได้เลย
อ่า โอ้โห Center of the Earth ปะเนี่ย
หมดหนทางแล้วเหรอ ไม่ ข้าจะไม่ยอมแพ้แค่นี้นะ
อืม โอ้โหงานภาพสวยจริง
ยิ่งนำแสงแห่งเทพสมุทรใส่เข้าไปมากคล้ายๆว่าน้ำหนักของตรีศูลเทพสมุทรก็ยิ่งเบาลงมากเท่านั้น
ในหกการทดสอบก่อนหน้าถังซานสะสมความสัมพันธ์ได้ถึงเจ็ดสิบจากร้อยแสงแห่งเทพสมุทรที่ทรงพลังตอนนี้ช่วยได้อย่างมาก
อื้อหือ เหมือนเหมือนตัวจะแตกเป็นไฟยังไงไม่รู้อะ อดทนไว้ลงลง
พลังไหลออกเร็วขึ้นเรื่อยๆแต่กลับดึงตรีศูลเทพสมุทรไม่ขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป
เฮ้ย อันนี้มาจากไหนอีกอะ
ถังซาน ท่านเทพสมุทรอาจจะชื่นชมเจ้ามาก แต่ถ้าอยากได้รับการยอมรับที่แท้จริงสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เด็ดขาด
เฮ้ยมาแล้ว
เจ้ารู้หรือไม่
อ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว จริงๆไทม์ไลน์นี้แบบ พอๆกันเลยนะอันนี้ก็ขึ้นแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวฝั่งถังซานก็จะขึ้นแล้วเนี่ย
เชียนเล่นเสีย ผ่านการทดสอบที่เจ็ดแห่งทูตสวรรค์ได้รับการยอมรับจากดาบศักดิ์สิทธิ์
เชียร์เล่นเสีย
มอบรางวัลวงแหวนวิญญาณเทพประธานหนึ่งวง
โอ้โห
วงแหวนเทพประธานที่ทูตสวรรค์ประทานให้ทำให้พลังวิญญาณของข้าเพิ่มขึ้นถึงระดับ เก้าสิบสอง
เซียวเสียยินดีด้วยที่สำเร็จการทดสอบที่เจ็ด ได้เป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ที่แท้จริง
ท่านปู่วางใจได้การทดสอบหลังจากนี้ข้าจะทำให้สำเร็จเช่นกันไม่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ที่แห่งนี้ช่วยเพิ่มผลการฝึกฝนของเจ้าได้รอบด้าน งั้นเจ้าก็ฝึกฝนอยู่ที่นี่ต่อ รอคอยการทดสอบที่แปดมาเยือนเถอะ
เจ้ายังไม่รู้จักตัวเองดีพอ ภายในใจของเจ้า
ยังอีกเหรอ
มีความปรารถนาที่แท้จริงอย่างหนึ่งฝังลึกอยู่
ยังอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เสี่ยวอู่เหรอ นั่นไง นั่นไง
เสี่ยวอู อย่าสิ้นเปลืองจิตวิญญาณของเจ้า
พี่จิตวิญญาณของข้ารวมเป็นหนึ่งกับท่านนานแล้ว อีกอย่าง ท่านอยู่ในอันตรายข้านิ่งดูดายไม่ได้เด็ดขาด
เสี่ยวอูรอข้าอีกนิดนะข้าต้องคิดหาวิธีได้แน่เชื่อใจข้า
อืม ขึ้นแล้วนะ เมื่อกี้ก็ขึ้นแล้วนะ
การทดสอบของเทพสมุทรที่ผ่านมาไม่อาจใช้พลังอย่างบ้าบิ่นเพื่อเอาชนะได้การทดสอบที่เจ็ดนี้ก็ไม่มีทางเป็นการทดสอบพลังอย่างเดียวแน่ ไม่เพียงต้องดึงตรีศูลเทพสมุทรนี้ออกมา
อืม
แต่ต้องได้รับการยอมรับด้วยได้รับการยอมรับจากตรีศูลเทพสมุทร นี่ต่างหากคือประเด็นสำคัญ
โหตายละ
ในฐานะที่มันคืออาวุธ ที่ปกครองทั่วผืนสมุทรเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อาวุธเลือกนายว่ะ
ถ้าอยากได้รับการยอมรับจำเป็นต้องเข้าใจเจตจำนงพลังแห่งมหาสมุทรเดิมทีก็เย็นชาและน่าหวาดกลัวเดาทางได้ยากอย่างยิ่ง มาอยู่ในมือของเขากลับเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนและยิ่งใหญ่ พลังของเทพสมุทร คงอยู่เพื่อปกป้อง
ถังซานในที่สุดเจ้าก็เข้าใจเจตจำนงแล้ว
อืม ได้แล้วมั้ง ได้แล้วมั้ง
สมุดครอบเอกภพจะประสานเข้ากับตรีศูลเทพสมุทรแล้ว
ไม่รู้ว่าอะไรจะแตกก่อนกันเนี่ยประเด็นเนี่ย
ตรีศูลเทพสมุทร
ขึ้นแล้ว
ขึ้นมาซะ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ไงต่อ ได้แล้ว ได้แล้วใช่ไหม
เสี่ยวซาน ใช่นั่นคือเสี่ยวซาน
นี่ก็คือพลังแห่งความศรัทธา แสงเทวาแห่งตรีศูลปรากฏบนโลกอีกครั้งปลุกความเลื่อมใสที่มีต่อท่านเทพสมุทรทุกสรรพสิ่งให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง
โหขนลุกว่ะ ยิ่งใหญ่มาก เป็นเหมือนร่างถังซานปะ ใช่ไหม
สมุดครอบเอกภพเกี่ยวข้องกับเทพสมุทรยังไงกันแน่ ทุกอย่างที่พวกเราเผชิญบนเกาะเทพสมุทรล้วนเกิดขึ้นจากมันงั้นเหรอ
เจ้าทำได้ดีมาก ดีกว่าข้าเมื่อครานั้นอีก
การทดสอบและฝึกฝนจิตวิญญาณนี้มาจากประสบการณ์ของท่านเหรอ
เฮ้ย มันผ่านมาแล้ว ข้าในตอนนี้เป็นเพียงเศษซากวิญญาณเท่านั้นหนทางในอนาคต
อ่า
เจ้าต้องเผชิญด้วยตนเอง กลายเป็นเทพ เป็นแค่การเริ่มต้น ภายภาคหน้าเจ้ายังต้องเผชิญกับการเลือกที่โหดร้ายยิ่งกว่า ไม่ เจ้าโชคดีกว่าข้า หวังว่าอนาคตเจ้าจะเดินไปได้ไกลยิ่งกว่า
โอ้โห คำทิ้งท้ายด้วยนะ นี่มันถือว่าแบบแค่เริ่มต้นเอง
ถังซาน ผ่านการทดสอบที่เจ็ดของเทพสมุทร
เยี่ยม
ความสัมพันธ์ใกล้ชิดเพิ่มขึ้นสิบห้าจากร้อย
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ได้รับการยอมรับจากตรีศูนย์เทพสมุทรมีอำนาจใช้ตรีศูนย์เทพสมุทร
เหมือนเสียเก้าสิบสองแล้วนะ
ผลรวมความสัมพันธ์ใกล้ชิดแปดสิบห้าจากร้อยเสียวอู่ เคียงข้างผ่านการทดสอบที่เจ็ดของเทพสมุทรรางวัลทบขึ้นอีก
เอ้า เราระดับเท่าไหร่แล้วล่ะ หืม โอ้ งานศพ ปีปีตงอ่ะ
เหล่าขุนนางและราษฎร วันนี้ เราได้อำลาวีรบุรุษนักรบผู้หนึ่งแห่งจักรวรรดิแม่ทัพคาร์ลอส
โอ้
เขาพลีชีพในศึกชิงสายแร่สำคัญ
แม่ทัพคาร์ลอส
ระหว่างเรากับจักรวรรดิเทียนโตและซิงหลัว แม้ตกอยู่ในวงล้อมพร้อมเหล่าทหารก็ไม่ยอมจำนน หาญกล้ายืนหยัดต่อต้านศัตรูจนเลือดหยดสุดท้าย เราต้อง สร้างเกียรติจักรวรรดิวิญญาณยุทธขึ้นใหม่ชะล้างความอัปยศ กำเนิดจากฝุ่นธุลีสุดท้ายกลับสู่ฝุ่นธุลี ขอฤทธิเดชแห่งทูตสวรรค์คุ้มครองจิตวิญญาณมอบความสงบชั่วนิรันดร์
โอ้โห ทำไมมันเล่นใหญ่อะไรขนาดนั้นวะ
เหล่าทหารกล้า โปรดเงยหน้าของเจ้าขึ้น การพลีชีพของเหล่าวีรบุรุษนักรบเพียงเพื่อปกป้องเกียรติแห่งจักรวรรดิวิญญาณยุทธความแค้นแห่งแคว้นนี้จำเป็นต้องชำระ นับแต่นี้ไป จักรวรรดิวิญญาณยุทธขอประกาศสงคราม
อ
จะขุดรากถอนืโคนเทียนโตกับซิงหลัวซะให้สิ้นซาก
ม
ผู้คล้อยตามล้วนรุ่งเรือง ผู้ต่อต้านล้วนต้องตาย
เอาแล้ว เอาแล้วประกาศสงครามแล้ว
ประมุขฮูเหยียน ขอให้ท่านนำเจ็ดสำนักใหญ่เป็นกองหน้าเบิกเส้นทางให้นักรบ
พะยะค่ะ กระหม่อมน้อมรับพระบัญชา
อื้อหือ
ดีมาก
กรอกคชสาร
กองทัพรับคำสั่ง เปิดศึก
เปิดศึก เฮ้ยแล้วว่า ฝั่งถังซานยัง ไม่ครบเลย อีกตั้งสองด่าน
สำเร็จแล้ว
นิ่งหลงหลง อาศัยพรสวรรค์และพลังอันน่าทึ่ง ช่วยเหลือพวกพ้องฝ่าด่านยากเข็ญครั้งแล้วครั้งเล่าผ่านระดับสูงสุดเจ็ดทดสอบสำเร็จได้รับเอกสิทธิ์ระดับแดงแห่งเกาะมอบอำนาจผู้ทำพิธีคนที่สองมอบรางวัลพลังวิญญาณสามระดับวงแหวนวิญญาณทั้งหมดเพิ่มขึ้นห้าพันปี
อ่า ตกลงคอมพิวต
พร้อมวงแหวนวิญญาณเทพประธานสองวง
วงแหวนวิญญาณเทพประธานสองวง
โอ้โหสองวงเลยเหรอ
เจ้าสมควรได้รับ ในฐานะผู้สืบทอดตำแหน่งผู้ทำพิธีเจ้าต้องรับผิดชอบในการช่วยเหลือเทพสมุทร พลังของข้าในตอนนี้ล้วนมาจากรางวัลที่ได้รับในระดับสูงสุดแปดทดสอบเมื่อครานั้น
อ่ะ แปดว่ะลงลงเจ็ดเอง
เมื่อเจ้าผ่านถึงระดับเก้าสิบ วงแหวนวิญญาณเทพประธานอีกวงจะประสานเข้าเอง
หลงหลงยินดีด้วย
อืม
เอาละทุกคนเราว่าหลงหลงนี่ก็เป็น อีกหนึ่งคนสำคัญนะ ที่จะเป็นผู้ช่วยอ่ะ อ้าว อ้าว
แย่แล้ว
เฮ้ย
พี่ พวกเจ้าอย่าเข้ามา
พี่ แม้แต่ท่านป่วยไส้ซียังต้องใช้พลังขนาดนี้ เก้าสมบัติเรื่องชื่อสี่เรียกป้องกัน ฮะ
เกิดอะไรขึ้น ถังซานเป็นไร อื้อหือ
พี่ พี่ รีบฟื้นเร็วเข้า ผู้อาวุโส แม้ว่าบาดแผลของพี่กำลังสมาน แต่มีวิธีกำจัดอันตรายที่มีต่อวิญญาณยุทธหรือไม่ ขอเพียงข้าทำได้ ข้ายอมทุกอย่าง เด็กโง่เอ้ย ไม่ต้องห่วงเขานักหรอก ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งของเขานั้น ไม่เกินหนึ่งวันก็หายเป็นปกติแล้ว
จริงเหรอ
อืม
ถ้างั้นก็ดี
โหเสี่ยวอู
ผู้อาวุโสเกิดอะไรขึ้นกับเขาเหรอคะ
พร้อมเสียสละตลอดเวลา
ตอนที่ตรีศูลเทพสมุทรอยู่ในมือถังซานหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัม แต่เมื่อหลุดจากมือ น้ำหนักจะกลายเป็น ห้าหมื่นสี่พัน กิโลกรัมอย่างที่เจ้ารู้
ฮะ
ดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งทูตสวรรค์น้ำหนักเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลกรัมเท่านั้น
ฮะ
สมกับเป็นอาวุธเทพ
ห้าหมื่นสี่
พวกเจ้ากลับไปพักผ่อนเถอะ ข้าจะเฝ้าเขาเอง
โอ้ นี่คือ เหนื่อยกว่าดาบทูตสวรรค์เยอะเลยนะ สี่เท่าอ่ะ
เสี่ยวอู วางใจเถอะไปกันดีกว่า
อืม เฮ้ย
ยังไงต่อวะ
ฮะ
โอ้โห มาแบบ
พี่ซาน
รอรอ
เสี่ยวซานจะไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง
อ๋อนี่น่ะเหรออาวุธของเทพสมุทร
ใช่นี่คือตรีศูลเทพสมุทร
ถังซาน
คารวะผู้อาวุโส
จริงๆชุดน่าจะเปลี่ยนสีนิดนึงด้วยนะ
จากนี้เจ้ามีสิทธิ์ใช้ตรีศูลเทพสมุทรแล้ว ส่วนอานุภาพของมันเจ้าต้องค้นหาเอง ตอนนี้
อ่า
ดูหัวข้อการทดสอบที่แปดก่อนเถอะ
การทดสอบที่แปดของเทพสมุทรทำสำเร็จตามเงื่อนไขจะฝึกฝนวิญญาณยุทธผู้ได้ถึงระดับเก้าวงแหวนรวบรวมกระดูกวิญญาณทั้งหมดคืนชีพผู้เคียงข้างบททดสอบและสังหารราชาวานปีศาจทะเลลึกจำกัดเวลาห้า
มา กระต่าย เสี่ยวอู่เหรอ อ่า
คืนชีพเสี่ยวอู่เป็นหนึ่งในการทดสอบที่แปด
ปลาย อี พี ก่อน
และนี่ก็คือเหตุผลที่เสี่ยวอู่ถูกเลือกให้อยู่เคียงข้างข้าตั้งแต่แรก
มีวานปีศาจ
การทดสอบของท่านเทพสมุทรมีเหตุผลเสมอ ด่านนี้ยากเย็นแสนเข็ญ เจ้าจะต้องรักษาเวลาให้ดี
ฝึกให้ถึงราชธินานามพรหมยุทธ์ภายในเวลาห้าปียากแค่ไหนข้าก็ทำได้
แต่การคืนชีพเสี่ยวอูเสี่ยวซานต้องถอดวงแหวนและกระดูกวิญญาณออกบ้าง พลังจึงอาจได้รับผลกระทบ งั้นก็ผ่านการทดสอบยากขึ้นนะสิ
ห้าปีห้าปี
สำหรับข้าแล้วการคืนชีพเสี่ยวอู่นั้นสำคัญที่สุดต่อให้พลังจะเสียหายไม่อาจกลายเป็นเทพต่อให้ข้าต้องตาย ก็ไม่คิดเสียดาย
อืม
วางใจเถิด มีแสงแห่งเทพสมุทร การคืนชีพเสี่ยวอู่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก อีกเดียวข้าจะเตือนเจ้าอย่างหนึ่ง
ขอบคุณผู้อาวุโส
ที่ข้าจะเตือนเจ้าคือ ราชาวานปีศาจทะเลลึกเป็นอุปสรรคใหญ่สุดในการทดสอบที่แปดนี้
อ่า
ตอนแรกที่เจ้าสู้กับมัน หากไม่ใช่เพราะสมุดครอบเอกภพแฝงพลังของเทพสมุทรทำให้มันตกใจหนีไป เจ้าคงไม่มีโอกาสรอด
ใช่
เพราะว่ามันบำเพ็ญตบะนานถึงเกือบล้านปี อีกเพียงนิดเดียวจะกลายร่างเป็นมังกร
ฮะ
ฮะ
เออจะบอกว่า มันบำเพ็ญตบะมาเกือบล้านปีแล้วอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น มันบำเพ็ญตบะได้สามแสนปีเศษ แต่มันอาศัยการกลืนกินสัตว์วิญญาณสมุทรตัวอื่น
อ่า
รวมถึงทักษะพิเศษที่ครบครันของมัน มันจึงสะสมตบะจนเกือบได้ถึงหนึ่งล้านปี
โอ้
มีหน้าละอานุภาพที่มันปลดปล่อยออกมาจึงสูงกว่าสัตว์วิญญาณแสนปีที่ข้าเคยพบ
โห
แล้วที่ว่ากลายร่างเป็นมังกรล่ะ
มันคือการที่สัตว์วิญญาณกลายเป็นเทพ ต้องผ่านการประสบเคราะห์เก้าหน ลำบากกว่าวิญญาจารย์ฝึกฝนเป็นเทพมากนัก
อืม ผ่านด่านเคราะห์
และราชาวานผ่านการประสบเคราะห์มาแล้วแปดครั้ง หากเปรียบเทียบด้วยพลังของมนุษย์ มันถือเป็นหนึ่งในพรหมยุทธ์สูงสุดระดับ เก้าสิบเก้า แม้สู้กับข้า ข้าก็อาจเอาชนะไม่ได้ ระหว่างการทดสอบที่แปด หากมันกลายร่างเป็นมังกรสำเร็จ โอกาสที่เจ้าจะผ่านด่านได้ก็ยิ่งต่ำ
อือหือ
ขนาดท่านเองยังไม่มั่นใจ งั้นการทดสอบนี้ข้าก็ไม่มีโอกาสชนะงั้นเหรอ
มันก็ไม่แน่ เจ้ามีอาวุธอยู่
เออกลัวอะไรอ่ะตีศูนย์นะ
ใช่ค่ะ จุดอ่อนสำคัญของราชาวานคือกลัวพลังของเทพสมุทรในตรีศูนย์เทพสมุทรค่ะ
อืม
ถูกต้อง ถังซาน หากว่าโลกใบนี้มีเพียงคนเดียวที่โค่นมันได้ ก็คงจะเป็นเจ้าคนเดียวเท่านั้น
เจ้า
ขอบคุณผู้อาวุโสที่ย้ำเตือนข้าจะตั้งใจฝึกฝนผ่านการทดสอบโดยเร็ว
การทดสอบที่แปดใช้เวลานาน เจ้าคือผู้สืบทอดของเทพสมุทร ไม่มีกฎเกณฑ์ผูกมัด ถ้าจำเป็นแล้วก็ เจ้าสามารถออกจากเกาะเทพสมุทรเพื่อไปฝึกฝนได้
งั้นข้าพาพวกเพื่อนไปด้วยได้ไหม
ในขอบเขตแสงแห่งเทพสมุทรด้วยกฎเกณฑ์ของเทพสมุทรนั้นย่อมไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็จะต้องพาพวกเขากลับมาด้วยตอนที่เจ้ากลับที่เกาะ เพราะการทดสอบที่เก้ายังต้องให้พวกเขาช่วยเหลือ
อ่า
ขอบคุณผู้อาวุโส
เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะ เสี่ยวไปปะเนี่ย
เสี่ยวไป ขอบคุณที่เจ้ามาส่ง
อ่านี่นี่เสี่ยวไป
ท่านถังซานอย่าได้เกรงใจ เพียงแต่เมื่อออกจากเกาะแล้วต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วนะ
ไม่มีปัญหา
ไม่รู้ว่าสถานการณ์บนดินแดนเป็นยังไงบ้าง
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ เอาล่ะทุกคนจบไปแล้วนะฮะสำหรับใน อี พี ที่ สองร้อยหนึ่ง แล้วก็ สองร้อยสอง นะฮะซึ่งบททดสอบที่ เจ็ด ของถังซานนะฮะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะทุกคนถึงแม้ว่ามันจะดูยากไปสักเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ไม่มีอะไรเกินความสามารถของถังซานจริงๆนะทุกคนด้วยความที่แบบยังไงยังไงนะฮะก็ต้องผ่านก็ต้องได้อยู่แล้วนะครับก็สามารถนะฮะยกตรีศูลนะฮะของท่านเทพสมุทรขึ้นมาได้นะทุกคนแต่ต้องบอกว่าสิ่งที่กำลังจะเจอหลังจากนี้นะฮะนั่นก็คือบททดสอบที่แปดเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่เขาเรียกว่า น่าจะเกือบยากที่สุดแล้วนะฮะทุกคนกับการที่ต้องสู้กับราชาวานปีศาจทะเลลึกที่ต้องบอกว่าทั้งเจ็ดคนเนี่ยเคยประสบพบเจอมาแล้วตั้งแต่ตอนที่กำลังเดินทางมาที่เกาะเทพสมุทรในครั้งแรกนะฮะซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยก็เห็นอานุภาพแล้วนะว่าแบบโอ้โหมันร้ายแรงมากทุกคนและยิ่งท่านป่วนไส้ซีเนี่ยบอกว่ามันบำเพ็ญตบะเนี่ยเกือบล้านปีอีกทุกคนนี่น่าจะเป็นแบบสัตว์วิญญาณที่ดูน่ากลัวที่สุดตั้งแต่เคยดูมาเลยก็ว่าได้นะทุกคนคือมัน มันก็ต้องแบบนะหาวิธีที่จะจัดการนะฮะและสิ่งเดียวที่จะผ่านบททดสอบนี้ได้นะครับนั่นก็คือจะต้องฆ่าตัววานปีศาจตัวนี้ให้ได้ด้วยทุกคนซึ่งจริงๆก็แอบหวั่นๆเหมือนกันนะเพราะว่าถังซานเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่จะต้องพบเจอหรือว่าจะต้องต่อสู้เนี่ยมันจะยากแค่ไหนนะทุกคนแล้วก็พลังที่แบบเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเนี่ยจะสามารถดึงพลังตีศูนย์อันนี้เนี่ยออกมาใช้ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะแต่ในฝั่งของเหลินเซียเองนะฮะก็ได้ผ่านนะฮะบททดสอบที่เจ็ดไปเป็นที่เรียบร้อยเช่นกันนะฮะและอย่างที่เราบอกว่าเหมือนแบบไทม์ไลน์ของทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะคู่คี่สูสีกันมากๆเลยนะฮะแล้วก็บททดสอบที่แปดของเหลินเซียเองเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะต้องเจออะไรนะทุกคนแต่เราคิดว่ายังไงก็คงจะไม่ง่ายเหมือนกันนะทุกคนก็รอลุ้นแล้วก็รอติดตามชมไปด้วยกันละกันนะครับเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะฮะว่าใน อี พี ต่อไปเนี่ยบททดสอบที่แปดนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับและถังซานเนี่ยจะงัดไม้เด็ดอะไรนะฮะขึ้นมาให้เราดูนะฮะทุกคนยังไงไปรับชมกันต่อใน อี พี ต่อไปเลยดีกว่าครับ